X X X Y
ข้าวจี่ไข่ดาวแล้วก็วงกลมนะคะ
แบบนี้เหรอ เออดีเดี๋ยวชุบมันก่อน
เอาเร็วๆหน่อยนะลูก
เอ๊
มันชุบกัน
เอ๊ มันชุบกันเหรอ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 
สม ซ้ำศพตั้นซ้ำศพ
พอแล้ว
มาเลยมาเลย
โอ้ไม่พอเนาะไปเอาอีก
ไก่
ไก่
ลูกหนึ่งเด้อ
ไก่มาดิใช้ปืนนี้โคตรแรง
กูไก่มาก
ใช้ปืนนี้โคตรแรงเอาจริง ปืนนี้โคตรแรง คือมันเร็วดิ
น่ากินมาก
คืออันนี้
รูปหัวใจ
มือนั้นโคตรแรง
ไม่เอา
ด้วยใช้ปืน
นะอย่าทำเล่นลูก ไปเอาอันนั้นมา
เฮ้ยเราเหมา นะคนละสองทีนะ
เออกระจอ
มันเน็ตปิงเหรอวะ
ก
มันเน็ตปิง
น่า
ไป
เหรอ
กินไหม
พวก
นี่
คะ
จอก
มันเน็ตปิงหรือเปล่าเนี่ยไอ้นี่ อย่าพึ่ง
ไอ้มา
มันไม่ได้แล้วทำไมไม่มาด้วยกันล่ะ
เอาอันนี้ใส่
เห็นไหมแล้วมาด่าคน ไม่ร้อนเลย
หนึ่ง เร็วๆหนูรีบทำ
เอาปืนเหมือนเราก็ได้ ไปเอาแบบนี้เลย
วางซอมบี้เกิด
แบบนี้เลยมาเลยมาเลย
ตีให้มันแตกนะ
เออปืนนั้นก็เร็วแรงดิ มาเลยไปด้วยกันมาตามมันมาเลย
เดี๋ยวจะชุบอีกรูลูก
อุ้ยเข้ามาเลยแม่นี่
เอามา
คิดอยู่นั่นแหละคิดว่าเป็นแคนเยอะเหรอ อีว่าเข้ามาบอกสิ
ชุบ
ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่
ยิงก่อนได้เลยยิงก่อน
ยิงอยู่แต่มันยิง
คนชุบไข่ อ้าวมาใส่เลยค่ะ
เดี๋ยวเจอร่างจริง
แล้วก็เอาอันอื่นชุบ
ค่ะ
ฮะ
ต่อไป
อันนี้ของหนูนะ
ต่อไปเราแพ้แล้วนะ
จ้าใส่เลย
ไม่เป็นไร
เอาซองนี้
อันนี้เราร่างจริง
เอาซองนี้ด้วย
อันนี้ร่าง
อัน
ไม่
จริง
นี้มาเลย
วันนี้เราร่างจริงของเราแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็คือ
บ้า
ก็ศาสนาคริสต์
เดี๋ยว
ขึ้นบ้านเลย
โอ้เกือบ
เราก็พุทธ
ขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านแต่ว่าเรียนโรงเรียน
<laughs> นี่ใส่นี่
ไปเลย
นี่ใส่นี่
ใช้ซองด้วยนะ เหยื่อมันชาร์จเหมือนกัน
เดี๋ยวบอกต้องตอกอีก
เอามากินนี่พอแล้ว
แม่ มาแล้วเก่งเหรอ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 
มาแล้วเก่ง อันนี้ห้องใครนะ
อันไม่ไหม้นะเอาให้ฉ่ำ
เฮ้ย เฮ้ยตาย
อันนี้ห้องใคร ห้อง ปัง
ไม่รู้ มันสร้างแล้วมัน
เฮ้ยเฮ้ย
พวกเราเตะออก แต่มากินนี่
แตงมาเนี่ย ไอ้ช้ำ เฮ้ย ช้ำมาเนี่ยแตงมา
คนเดียว เอ๊ะ กับเด็กคนเดียว แชมป์นี่